ำ
อืม
ซึ่งเป็นอาการที่ติดตัวมาแต่กำเนิด
อืม
อืม
ในขณะที่แฝดของเธอไม่ได้เป็นโรคนี้นะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเด็กแฝด
อ๋อ
แต่คู่แฝดเนี่ยไม่ได้เป็น
ปกติดี
ศัลยแพทย์โรงพยาบาลเมืองซินเกียงที่จงจิ้งเนี่ยนะฮะตกลงที่จะทำตามคำร้องขอของแม่ของเธอที่ที่ต้องการให้ผ่าตัดนะครับ
ค่ะ
แพทย์เชื่อว่าถ้าผ่าตัดครั้งที่สองแล้วเธอจะไม่มีอาการหน้าดำเหลืออยู่ต่อไปอย่างนี้ฮะคุณสุขวัญนะ
อืม
อืมค่ะ
เห็นแล้วน่าสงสาร
น่าสงสาร
ค่ะ
ใช่
นะฮะแม่ชื่อชานตันบอกนะฮะว่าลูกสาวของเธอจะหายจากฝันร้ายเร็วๆนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกเพื่อนล้อว่าเป็นมนุษย์สองหน้า
อืม
เหมือนในหนังแบทแมน
ค่ะ
บางคนถึงขนาดเลยเถิดบอกว่าเธอหน้าดำเพราะถูกวิญญาณชั่วร้ายเข้าสิง
อืม
แล้วนี่ฮะมันกลายเป็นบาปเคราะห์กับเด็ก
ค่ะ
และอาภัพนะ
ค่ะ
คือคู่แฝดก็ปกติไง
ใช่
แต่คุณหมอจะช่วยอย่างเต็มที่ใช่ไหมคะ
คุณหมอจะช่วยเต็มที่นี่ฮะผ่าตัดแล้วครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะค่ะ
เด็กหญิงตันเจียวัยสี่
ค่ะ ก็เอาใจช่วยเข้าใจเหมือนกันนะคะ บางทีเด็กๆเนี่ยคือพูดอะไรไม่คิดบางทีล้อกันอะแซวกันแล้วมันไปฝังอยู่ในความรู้สึกเขานะคะ
ค่ะ
ใช่
หวังว่าทุกอย่างจะประสบความสำเร็จ
เราข้ามไปดูที่